ถึงเรื่องการเมืองมั่งค่ะตอนนี้
อ้าวครับ
ภูมิใจไทยกับเสี่ยหนูดูเงียบๆไป
<chuckles>
วันนี้มีผู้สื่อข่าวไปถามเสี่ยหนูค่ะ
อืมครับ
เสี่ยหนูก็ไม่ค่อยพอใจละค่ะ
เออ
เพราะว่าคำถามก็คือว่าทางภูมิใจไทยเนี่ยไปสอยคุณพิธากับก้าวไกลหรือเปล่า
อืมครับ
รวมตัวกันเพื่อที่จะมีขบวนการอะไรไปทำลายพรรคก้าวไกล
เออ อืมครับ
แล้วก็การรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของคุณพิธาหรือไม่คำถามแบบนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยบอกว่ามันไม่ยุติธรรมกับพรรคเลยมาถามแบบนี้ได้ยังไง
อืม เออครับ อื ม
ใครที่ไปพูดอะไรก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา เรื่องคุณนิกน่ะไปเปิดหุ้นพิธาก็เป็นเรื่องของคุณนิกเขาทำเขาทำในนามประชาชนไม่เกี่ยวกับพรรค
เออครับ
นี่ผมถามจริงๆ
อา
สื่อทำแบบนี้มันไม่เป็นธรรมกับพรรคอย่าไปโยง ส่วนรูปคู่คุณสารัตน์ที่ว่าจะจัดตั้งรัฐบาลอะไรมีความ
อืมครับ
สัมพันธ์กันเป็นเพื่อนกันมานั้นมันก็ไม่มีวันหมดอายุอยู่แล้ว
เออ
ผมเป็นเพื่อนกับเขามา สี่สิบ ปีค่ะ คุณอนุทินก็ชี้แจงชัดเจนนะคะ ในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคก็ต้องตอบคำถามแบบนี้แหละค่ะว่าไม่ได้เกี่ยวกันเลยกับการที่จะไปทำอะไร คุณพิธาในเรื่องของหุ้นไอทีวี
อื มครับ
คุณนิกเขาพูดเรื่องหุ้น ไอทีวี ก็เป็นเรื่องของคุณนิกเขาไม่เกี่ยวกันค่ะย้ำเลยนะคะว่าพรรคภูมิใจไทยไม่ชกใต้เข็มขัดไม่ทำอย่างนั้นหรอกในเรื่องนี้มันมีระบบระเบียบของมันอยู่ก็ให้เป็นไปตามระบบค่ะจะพูดอะไรนอกจากนั้นก็เป็นเรื่องส่วนตัวว่าใครอยากจะพูดอะไรคำถามแบบนี้อย่ามาถามเลย
เออ อื มครับ เออ
ไม่เป็นธรรมและเรื่องคุณสารัตน์รัตนาวดีน่ะผมเป็นเพื่อนกับเขาไม่เกี่ยวกับว่าผมจะไปรวมตัวกับเขาไปทำร้ายทำลายใครหรอกก็อยากจะบอกว่าอย่าเอาไปโยงกันเรื่องนี้
อา ครับ อืม
ผมก็ยังทำหน้าที่อยู่ว่าเป็นเรื่องของรัฐบาลเท่านั้นแหละจะมีอะไรก็ว่ากันตามอำนาจหน้าที่ที่รัฐบาลจะทำได้ส่วนที่คุณเรืองไกรสมาชิกพรรคพลังประชารัฐจะเปิดหลักฐานใหม่หลักฐานเก่า
เออ อื มครับ
ในฐานะที่เขาจะตรวจสอบคุณพิธายังไงนั้นก็ไม่เกี่ยวกับพรรคภูมิใจไทยอีกเหมือนกันเอาเป็นว่าคุณเห็นไหมล่ะว่าพรรคภูมิใจไทยไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรมาจะเดือนนึงแล้วและความเคลื่อนไหวเหล่านั้นผมก็เห็นว่ามันไม่จำเป็นไม่อยากจะมีกระแสอะไร
เออ อืมครับ
และตอนนี้ก็รอดูคุณพิธาผมก็ยังไปแสดงความยินดีเลยตอนที่เขาได้คะแนนเสียงข้างมากก็ไปยินดีกับเขาเมื่อวันที่
เออ อื
สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะแล้วก็ขอให้คุณพิธานั้น
ม อา
จัดตั้งรัฐบาลตามครรลองคลองธรรมแล้วกันผมไม่ยุ่งอ่าอันนี้คุณอนุทินบอกค่ะ
เออครับ
คุยโขมงบ่ายสามโมง